พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระภูมิศาสตร์
ความหมายของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมหมายถึงสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา เช่น อาคารบ้านเรือน ถนน ภูเขา ต้นไม้ แม่น้ำ เป็นต้น การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราจะมีความสัมพันธ์กับตัวเราทั้งทางตรงและทางอ้อม สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในทางที่ดีจะส่งผลดีต่อตัวเรา การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในทางที่ไม่ดีจะส่งผลเสียต่อตัวเรา การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมเกิดจากสาเหตุสำคัญสองประการคือ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ เช่น การปลูกป่า การตัดต้นไม้ทำลายป่าทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไป เป็นต้น สอง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น การเกิดคลื่นสึนามิ ทำให้สภาพแวดล้อมบริเวณชายฝั่งทะเลเปลี่ยนแปลงไป เป็นต้น และนี่คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในทางที่ดี ที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์นะครับ และนี่นะครับคือตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในทางที่ไม่ดี ที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์
มาดูผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมที่มีต่อโรงเรียนกันนะครับ นักเรียนเป็นสมาชิกของโรงเรียน และเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ดังนี้ การดูแลรักษาความสะอาด ห้องเรียนและโรงเรียน ทำให้ห้องเรียนและโรงเรียนสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย การทำความสะอาดห้องเรียน การทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน โรงเรียนสะอาดน่าอยู่นะครับ
สาม การดูแลรักษาและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม การดูแลรักษาและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชน เป็นสิ่งที่ทุกคนควรร่วมมือกันดูแลรักษาเพื่อให้สิ่งแวดล้อมอยู่ในสภาพที่ดี สามารถใช้ประโยชน์ได้ยาวนานที่สุด การปฏิบัติตนในการรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน หนึ่ง ไม่ทิ้งขยะลงบนพื้นหรือแหล่งน้ำ สอง ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม เช่น ไม่หักกิ่งไม้ ถอนต้นไม้ เป็นต้น สาม ใช้สาธารณสมบัติของส่วนรวมด้วยความระมัดระวัง สี่ ใช้น้ำประปา ไฟฟ้าอย่างประหยัด เมื่อใช้เสร็จแล้วต้องปิดน้ำ ปิดไฟทุกครั้ง ห้า ไม่ขีดเขียนหรือวาดภาพบนโต๊ะ หรือกำแพงต่างๆให้สกปรก หก ช่วยกันรักษาความสะอาดสถานที่ต่างๆในโรงเรียนและในชุมชน การรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชนจะทำให้โรงเรียนและชุมชนของเราน่าอยู่ และมีสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับ